โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
World of Tank Blitz.
หรือว่า
โลกของรถถัง
โอเค
Blitz
<laughs> โอเค วันนี้เราก็อยู่กันในเกมนี้กันนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะ หลังจากที่ <coughs> มี request มาเหมือนเดิมก็คือว่าให้ทำการรีวิวนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยผมไม่ได้ทำมาสักพักใหญ่ละ คือลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าว่าเคยมีนะ จริงๆ คือผมลืมไปแล้วว่าเคยมี เพราะว่าช่วงนั้นเรายังทำอยู่ ช่วงนั้นยังทำอยู่ แต่คือพอมาถัดๆมามันเริ่มไม่มีเวลาอัดนะครับ ก็เลยต้องปิดไป แล้วก็นั่นแหละ คือเวลาอัดมันไม่ค่อยมีนะครับ อัดเสียงเนี่ยที่แบบเป็นเสียง fresh ๆอยู่คนเดียวประมาณนี้ไม่ค่อยมีโอกาสนะ แต่วันนี้ก็อย่างน้อยก็ถือว่ามีโอกาสได้ทำมาบ้างแล้ว เนื่องจากว่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะ พื้นหลังสวยแนวเชียว วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกับรถถังที่มีชื่อว่า T57 Heavy นะครับ เป็นรถถัง Heavy Tank Auto Load คันแรกของในเกมนี้นะ ผมย้ำว่าเป็น Auto Load นะครับ เนื่องจากว่าในสายวิจัยของมันเนี่ย มันคือสายแรกที่เป็น Auto Load จริงๆ แต่คือมันเป็น Auto Load tier แปด tier เก้า tier แปด นะ tier แปด T หกเก้า แล้วก็ tier เก้า T ห้าสี่ อี หนึ่ง แล้วก็ T ห้าเจ็ด Heavy นะครับ ซึ่ง T หกเก้า เนี่ยกับ T ห้าสี่ อี หนึ่ง เนี่ยเป็น Medium Tank นะครับ ผมก็เลยต้องบอกว่าเป็น Heavy Tank คันแรกที่เป็น Auto Load เนาะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย รถถังคันนี้เนี่ย เป็นรถถังที่ผมคิดว่ามันเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะบูมมาก มันเป็นรถถังแบบสุดยอดมากนะ เพราะว่าใน patch เก่าๆเนี่ย T ห้าเจ็ด Heavy เนี่ย มันจะพูดว่า T ห้าเจ็ด Heavy ไม่ได้ ต้องพูดว่ารถถังหนักเนี่ย ยังเป็นรถถังที่ ยังยิงนัดเดียวอยู่นะครับ ก็คือยิง reload ยิง reload ประมาณนั้นนะครับ แทบจะคือพูดง่ายๆคือทุกสายในสมัยก่อนอะ จนไม่ มันไม่ใช่สมัยนี้นะครับ สมัยก่อนมันถือว่ามันมีรถน้อยกว่านี้มากๆเลย ไม่มี ไม่มีโย ไม่มีชาลีแดน จะมีอยู่ อ่า อี สี่ อี สาม อี สี่ อี สาม อี ห้า สี่แปด พัตตอน นะ สมัยนั้นยังมีแค่แค่สี่สาย แล้วก็มี T ห้าเจ็ด เพิ่มขึ้นมานะ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมาก เนื่องจากว่า รถถัง autoload ใครๆเขาชอบกัน โอ้โห แม็กหนึ่งยิงได้สามนัด โอ้เยี่ยมเลย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถือว่า T ห้าเจ็ด Heavy เนี่ยเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ แล้วก็หาทางแก้ยากอยู่ ซึ่งซึ่งสมัยนี้ก็ยังหาทางที่จะแก้ค่อนข้างยากอยู่นะ เนื่องจากว่า รถถังคันนี้เนี่ยมันเป็นรถถังที่ เขาเรียกว่าสมรรถนะของมันเนี่ยถือว่าอยู่ในข้างที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ รถถังคันนี้มีข้อเสียคือที่แก้มของมันทั้งสองด้านเลย แล้วก็เพจล่าง แล้วก็ข้างๆทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถถังที่ อ่าถ้าดูเราจะมีถ้าเป็นรถถัง T ห้าเจ็ด Heavy ใน patch ก่อนๆเนี่ย มันจะไม่มีตะเข็บผ้าตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือรถถังคันนี้มันประกอบ โดยใช้ชิ้นส่วนชิ้นส่วนของป้อมคือสองชิ้นคือชั้นบนชิ้นชิ้นบนแล้วก็ชิ้นล่าง เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็ต้องมีจุดอ่อนที่ไม่เหมือนกันนะมันไม่ได้หลอมมาเป็นอันเดียวกัน มัน มันเป็นสองชิ้นอย่างนี้แล้วก็มาติดกัน ซึ่ง ถ้าดูจากด้านนี้ ความหนา มันหนามันมันหนาไม่เหมือนในรูปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอมันจริงๆเนี่ย คุณสามารถยิงอัดแก้วมันได้เลยข้างๆนะครับ คิมิโนโตะเลยนะ แล้วก็เพจล่างครับของรถถังอเมริกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แทบทุกคัน นะ ตัวถังคล้ายๆกันหมดเลย โอเค เราจะเข้ามาดูที่การยกระดับกัน แว็บ ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ว้าว สุดยอด autoload ก็ระยะเวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดเก้า วิ เอ่อผมจะไม่พูดอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับ ผมจะพูดของผมที่ผมใส่ อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกัน จะพูดอุปกรณ์ก่อนนะ ก็คือผมจะใส่เพิ่มการเจาะเกราะนะครับ เพื่อที่จะสามารถ ยิงเข้าเกราะศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ ผมจะย้ำไว้ก่อนว่าเวลาถ้ายิงนะถ้าเกิดว่าคือการคำนวณ damage เนี่ย เราไม่เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า damage จะได้มากน้อยเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าว่าเรายิ่งเจาะเกราะเยอะจะยิ่งมีโอกาสได้ damage เยอะนะครับ เนื่องจากว่าเกราะแต่ละส่วนของรถถังแต่ละคันเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยิ่งเจาะเยอะ damage คุณก็จะยิ่งเยอะประมาณนั้นนะครับ แต่คือใน World of Tanks Blitz เนี่ยโดน nerf มานะครับ เนื่องจากว่าลูกทองเนี่ยลูกทองที่เป็นลูก ไอ พี ซี อาร์ หรือลูก Heat เนี่ย จะถูกลด damage ลงมานะครับ ถึงจะเพิ่มค่าการเจาะเกราะแต่จะลด damage ลงมา ซึ่งสำหรับสายที่ใช้คนที่ใช้ลูกทองบ่อยๆ จะไม่ค่อยที่จะเก็บ damage ได้เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะมาส่วนใหญ่ แต่คือถ้าเกิดว่าเราใส่เจาะเกราะ ใส่เจาะเกราะเพิ่มเติมเนี่ย เราจะสามารถเพิ่ม damage ได้ประมาณหนึ่ง ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ผมจะใส่ประมาณนี้นะเก้าช่องใส่ประมาณนี้ ซึ่งใครจะใส่แบบไหน อ่า ไม่ว่างนะครับ เพราะว่าทุกคนไม่เหมือนกัน ทุกคนจะใช้ของไม่เหมือนกันนะใช้ของ <laughs> ก็คือผมจะใส่เป็นกระสุนปรับแต่งแล้ว ระบบป้องกัน ชุดกล้องปรับปรุง ตัวนี้เป็นเล็งเร็ว ตัวนี้เพิ่มเลือด ตัวนี้เพิ่มความเร็วเฉลี่ย ตัวนี้เป็นก็ลด คือเวลาเราหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วถ้าใส่ตัวนี้ ตัวนี้คือสำหรับยิงไกล ซึ่ง T ห้าเจ็ด Heavy เนี่ย ผมคิดว่าคือเราไม่ควรอยู่แนวหลังขนาดนั้นเราควรอยู่ประมาณแถวแถวหนึ่งแถวสองเราไม่ควรจะอยู่ เราไม่ควรเล่นเป็น sniper คันนี้ไม่ไม่ใช่ sniper ก็ต้องใส่อันนี้นะครับสำหรับเวลาเรายิงบวกกันแถวหนึ่งแถวสองเนี่ย แล้วก็นี้คือซ่อมไว เพราะว่าที่ใส่อันนี้ก็คือมันคือเลกูล่าเนาะ อันนี้มันทำให้ช่วงล่างทนความเสียหายได้เพิ่มขึ้น คือเราไม่ค่อยได้โดนเราไม่ค่อยได้โดนยิงตีนะครับขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เนี่ย คือถ้าใส่อันเนี้ย คือเราโดนยิง คือเราต้องรีบซ่อมอะเพราะว่าเราโดนซ้ำแน่ๆ เพราะว่าตัวถังคือตัวถังอเมริกาเว้ย แล้วก็หัวเราก็บางอีก แถมมีหม้อผู้การที่ยิงได้ง่ายๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ใส่อันนี้กล่องเครื่องมือซ่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใครจะไม่ซื้อก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันนี้ยุทโธปัจจัย อันนี้จะใช้อันไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่คือมันแต่ละอันมันก็จะ ให้ความหมายเหมือนกัน โอเค กระสุนผมจะใส่ประมาณเท่านี้นะครับ แม็กก็ หก สามสิบแปด หกแม็ก สี่แม็ก แล้วก็สองแม็ก ประมาณนี้ ยุทโธภัณฑ์ ยุทโธภัณฑ์สำหรับคนที่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ แต่ผมก็จะใช้เป็นถังโค้กนะ แล้วก็อันนี้เชื้อเพลิง ผมจะใส่เชื้อเพลิงสองอันนะครับ เพื่อให้เคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นนะ แต่ไม่รู้จะซื้อสองอันมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้อ ใส่เราซื้อมานี่หว่า เราซื้อโคล่ามาสองอัน ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้โคล่าเนี่ยผลรถถังจะดีขึ้นนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้จะเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเร็วขึ้นนะ เขาเรียกว่า movement จะดีขึ้นนิดนึง ยุทโธปัจจัยก็อันนี้ก็ใส่ตามที่ชอบได้เลยนะ แต่ผมใส่เร่งเครื่องยนต์มาเพื่อว่าเราจะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วในบางทีนะ ก็ส่วน skill skill พวกนี้คือแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่จะอัพ แล้วแต่เล่นนะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับคนเล่นละ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการดูไปเรื่องอุปกรณ์กระสุนยุทโธภัณฑ์ยุทโธปัจจัยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึง ชิ้นส่วนอุปกรณ์ของรถถังคันนี้กันนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้ลงละเอียดมากๆ ขนาดแบบ ขนาดเท่าไหร่เกราะหนาประมาณไหน ผมจะไม่ค่อยลงอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าอันนั้นมันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะ เราสามารถไปหาได้ในพวก เว็บต่างๆนะครับ คือใน World of Tanks Blitz เนี่ยเวลาเราเราเล็งไปที่เป้าหมายมันจะขึ้นเป็นสีอยู่แล้วนะครับ มันไม่เหมือนใน พี ซี เนาะ ถ้าเป็นแบบ World of Tanks พี ซี เนี่ยมันจะไม่เห็นกรอบสีแดงแบบนี้หรอก ก็คือต้องดูเอาว่ามันเป็นสีอะไรเนาะ ซึ่งในเกมนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเล่น tier เก้าก็ยิงคันนี้ได้ แม้แต่ tier แปดก็ยิงคันนี้ได้นะครับ คือมันไม่ได้เป็นรถถังที่หนาขนาดนั้นนะนะ มันไม่ใช่แบบ heavy แบบเหมือนเมาส์เหมือน อี หนึ่งร้อย ก็คงไม่ใช่นะ โอเค เรามาดูที่ปืนกันเลยดีกว่า นะครับ ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เป็น auto load นะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยใส่ซองกระสุนใหม่เนี่ยคือ สิบเก้า วิ สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีก็ตีเป็น สิบเก้า วิเนาะ แล้วก็เวลาบรรจุกระสุนใน patch เก่าก่อนที่มันจะ buff ตัวนี้นะครับ ก็คือ สาม วินาทีก็คือ เก้า วิถึงจะทำ damage ได้สูงสุดเนาะ เฉลี่ยนัดละ สี่ร้อยยี่สิบ อ๋อเขาเขียนไม่อยู่เนี่ยวะอ๋อไม่ได้เขียน ก็คือประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย นะ ประมาณนั้น ก็เนี่ย แต่สมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้เวลา เก้า วิถึงจะสามารถยิงให้หมดนะ แต่สมัยนี้เหลือ สองจุดห้า วิซึ่งถือว่าโอเคดี นะ ถือว่าโอเค แต่ก็ยัง จริงๆ อยากให้อยากให้เหลือประมาณ สองจุดสาม มากกว่า เพราะถ้าเหลือ สองจุดสาม อ่ะ เราจะสามารถปล่อยกระสุนได้เร็วมาก เพราะว่า สองจุดห้า วิเนี่ย เราต้องยิง สาม นัดก็คือ เจ็ดจุดห้า วินาที ก็คือเราต้องจะต้องจ้องมันอ่ะ เจ็ด วิ เจ็ด วิครึ่ง ซึ่งเราโดนยิงแน่ๆครับ เหมือนใน Twitter ที่เคยอัดมา เหมือน replay ที่อัดมานะครับ โอเค อันนี้คือหลังจากที่ใส่เจาะเกราะแล้วนะ ประมาณนี้ครับ สองเจ็ดหนึ่ง อ่า เอ พี สองเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ Heat สามเจ็ดสี่ เอช อี หกสิบหก ก็คันนี้จะใช้ เอ พี แล้วก็ Heat เนาะ ซึ่งลูก Heat นี่ก็ผมจะไม่ผมไม่ค่อยชอบลูก Heat เท่าไหร่ เนื่องจากว่าบางทีถ้าเรายิง ไม่นั่นจริงๆ ลูก Heat มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ถ้ายิงเพอยิงเข้า Space Armor <laughs> มันจะไม่ได้ damage บางทีนะครับ มันจะสุ่มเอา นะ ความเสียหายเฉลี่ยต่อหน่วย สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสิบห้า เอช อี ก็เอาไว้ยิงกริสิบห้า ดับเบิลยู ที นะครับ ประมาณนั้น มาดูกันนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของ T ห้าสิบเจ็ด Heavy นะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับ ก็คือปืนของมันครับ ก็ปืนของมันเนี่ยเป็นปืน สามนัดนะครับ เป็นปืน auto load หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ซึ่งมันสามารถ ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เนื่องจากว่า เป็นรถถังที่มีอัตราการโหลดเนี่ยถือว่าเร็วพอสมควรนะ ถ้าไปเทียบกับ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับสายอื่นทุกโปเกโต้กึ่ง autoload อะไรพวกเนี้ย ถือว่า T57 Heavy เนี่ยถือว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะ powerful มาก ถือว่าค่อนข้าง overpower ในในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ใน patch ที่ผ่านๆมาเนี่ยรถถังคันนี้เนี่ยได้โดน buff เลือดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลือดมันก็จะเยอะ เยอะกว่าพวก medium tank ทั่วไปนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ได้เลยนะ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือรถถังคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่เคลื่อนตัวได้ค่อนข้างที่จะ movement ที่ค่อนข้างจะดีนะครับทำหลายๆอย่างคล่องนะครับ ไม่อืดอาด สามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกพื้นผิวนะต้องพูดทุกพื้นผิว ยกเว้นภูเขาแบบที่มันปีนไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละ ถือว่านั่นไม่ได้นะครับ เราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ในรถเราจะถ้าเกิดว่าเรากดมาตรงตีนตะขาบเราจะสามารถดูได้ว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสามความสามารถแล่นข้ามภูมิประเทศได้ก็คือเนี่ยครับพื้นถนน เก้าสิบสอง พื้นดิน แปดสิบห้า แล้วก็พื้นน้ำ สี่สิบหก ซึ่งเลขพวกนี้จะมีส่งผลต่อรถถังนะครับเวลาเราเคลื่อนที่เนาะพวกนี้คือคันนี้คือคือถ้าเกิดเราเคลื่อนที่ในบนถนนเนี่ย มันเนี่ยจะทำเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราสามารถเอาไปหักล้างจากความเร็วสูงสุดของคันนี้ได้นะครับแล้วมันจะได้ประมาณนั้น แต่ถ้าเราใส่พวกยุทโธปัจยุทโธภัณฑ์ยุทโธปัจจัยอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูข้อเสียของคันนี้บ้างนะครับ ก็รถคันนี้เป็นรถที่ผมว่ามุมกดอาจจะยังน้อยไปหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆ รถถังอเมริกามุมกดมันมันดูเหมือนจะเยอะนะ แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็คือรถถังคันนี้จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยที่จะเล่นเนินได้เท่าไหร่ อาจจะเล่นเนินข้างๆได้ แต่ไม่สามารถเล่นเนินแบบเหมือนอ่า Conqueror ได้หรือว่าแบบพวกรถถังที่มีมุมกดแบบสุดยอดอย่างนั้นนะครับ มันมันพยายามที่จะเกลี่ยความสามารถของมันในหลาย ๆ ด้านออกมานะครับ ก็คือมันเป็นรถถังหนัก ต้องเคลื่อนที่ไวด้วยนะ มันเป็นรถถังหนัก เคลื่อนที่ค่อนข้างไว ปืนก็ autoload อีก เจาะมันก็ต้องเจาะในประมาณหนึ่ง ก็คือมันเป็นรถถังที่อยู่ในขั้นกลางๆนะครับ ซึ่งก็คือเราสามารถเล่นได้เนาะ แต่คือมันจะนรกมากใน tier ก่อนๆนะครับ ก็คือ T หกสิบเก้า กับ ห้าสี่ อี หนึ่ง เนาะ ซึ่งในสายในของสายผังวิจัยเนี่ย เราจะทรมานกับมันมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมามาเนี่ย ก็ถือว่าจะรู้เลยว่ามันทรมานนะมากๆ เนื่องจากว่าปืนของไอ้สองคันเนี้ยมัน <laughs> มันเหนื่อยมากนะกว่าจะได้มานะ ถ้าเป็นสมัยก่อน แต่ไม่รู้สมัยนี้เป็นยังไงนะ เนื่องจากว่านั่นแหละ มันก็แต่ละคันก็ได้รับ buff มานะครับ อย่างสวยงาม ก็ทุกอย่างอยู่กับการเล่นนะครับ แต่ว่า patch เนี้ยมันยังเป็น patch ของรถถังหนักอยู่ เป็น patch ของรถถังหนักประมาณสองประมาณ patch ถึงสอง patch นะครับ รถถังที่ได้remodel มาก็จะเทพขึ้นหน่อยนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากมันเท่ไง ความเทพคนเรามันซื้อมาเล่นกันเยอะ เช่น ไอ เอส เจ็ด เนี่ย คือ ห้าสี่ อี หนึ่ง นี่คือหมดหวังเลยล่ะ ตอนนี้คือคุณจะต้องแบบดวลให้ชนะรถถังกลางนะครับ บอกไว้ก่อนว่า T ห้าสี่ อี หนึ่ง เนี่ย คุณจะสามารถผ่านมาได้นี่คุณจะต้องลากเลือด เนื่องจากว่ามันเป็นรถถังที่ เกราะมันก็ไม่ได้ดีเลยสักนิดเดียว ปืนมันก็ไม่ได้ดีเลย ก็คือไงคือคุณจะต้องไปสุ่มดวงเอานะครับ แล้วก็พยายามต่อสู้กับมันให้ถึงที่สุดนะครับ นะเป็นกำลังใจให้ ถือว่าก็พอเล่นได้นะครับ เล่นสนุกสนุก ถ้าคุณไม่ได้เครียดอะไรก็ อาจจะไปเล่นสายอื่นก่อน T ห้าเจ็ด Heavy เนี่ยเป็นสายหนึ่งที่ผมไม่ไม่อยากให้เล่นเป็นสายแรกๆนะ เนื่องจากว่ามันเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะกินเวลามาก แล้วก็มันไม่ค่อย strong เท่าไหร่ แต่ถือว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ tier สิบมาเนี่ย มันจะมันจะ โอ พี ขึ้น นะครับ ถ้าเกิดว่าพลรถถังเต็มหรือว่าของเต็มเนาะ มันจะมันจะ overpower ในระดับหนึ่ง ถ้าเราเล่นดีด้วยนะ ไม่เหมือนสายอื่นนะครับ เหมือนอ่ะถ้าเป็นสายโยเนี่ย ก็มันก็จะเล่นยากระดับหนึ่ง เนื่องจากว่ารถมันช้าเหลือเกินมันช้ามาก นะครับ แต่ก็มันก็เล่นสนุกนะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะให้แนะนำเล่นสายไหน ผมแนะนำว่าไปเล่นสายโซเวียตก่อน นะครับ ไปเล่นสายสาย ไอ เอส เจ็ด ก่อน เนื่องจากว่ามันจะทำให้เรา ประสบพบเจอกับประสบการณ์มากมายนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นถึงนะอ่า ไอ เอส เจ็ด เนี่ยซื้อ ไอ เอส เจ็ด มาเล่นเนี่ย ถึงทั้งสายเลยนะ คุณจะรู้สึก strong ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ จากสตาลิน คุณจะ strong ขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วก็อาจจะไปเล่นสายเยอรมันก็ได้ แต่ยังไม่แนะนำว่าให้เล่นทีเปิด ไอ ดี มาใหม่เงี้ย T ห้าเจ็ด Heavy เลย no ไม่ ห้ามเด็ดขาดอย่าพึ่งหนีไปก่อนนะครับ ไปเล่นสายอื่นที่มันทำให้ประสบการณ์ของคุณเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้น มันจะเจ็บปวด เจ็บปวดมาก นะครับ โอเค สำหรับอันนี้ก็มีไว้แค่นี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของมันก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ เอามาเสริมๆแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าบางทีมันก็คิดไม่ออกนะ เนื่องจากว่าเราถังคันนี้ผมเล่นน่ะ คือเล่นห้าตา มันมันก็มันมันไปแล้วอ่ะสามสี่ตาแล้วอ่ะ มันก็จะมีแบบ ถ้าเจอแบบพวกเทพๆหรือว่ารถที่มันโกงๆเกินไปเราก็จะสู้ไม่ได้นะครับ แต่สำหรับ T ห้าเจ็ด Heavy เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือมันเป็นรถถังที่ผมให้ผมให้สิบเต็มสิบเลยสำหรับผมนะ เพราะว่ามันเป็นรถถังที่เล่นสนุกนะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็น จี ค่อนข้างได้ระดับหนึ่ง นะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี Enemy armor is damaged.
อะไร ยังดูอีกเหรอ เออ คลิปหน้า คลิปหน้า คลิป รีวิวคลิปหน้าเป็นคันนี้นะ ดีโมเดลใหม่ เท่จัดๆเลย เออ คันนี้แหละ คันนี้แหละ